ยกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติราชการในจังหวัดเชียงราย เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดท่ามกลางการต้อนรับจากประชาชนอย่างอบอุ่น ชาวเขาเผ่าต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายที่มารอต้อนรับพร้อมมอบดอกไม้ชูป้ายต้อนรับให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีถึงกับน้ำตาคลอพร้อมยกมือไหว้ขอบคุณประชาชนขณะที่มวลชนบางคนก็ร่ำไห้เข้าสวมกอดนายกรัฐมนตรีเพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางด้วยเครื่องบินกองทัพอากาศจากกองบัญชาการกองทัพอากาศถึงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาการปราบปรามยาเสพติดภาคเหนือตอนบนพร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่สกัดกั้นการลำเลียงตามบริเวณแนวชายแดนรอยต่อของประเทศเพื่อนบ้านก่อนที่จะเดินทางไปประชุมติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและการค้าชายแดนขณะที่การรักษาความปลอดภัยที่จัดกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่โดยนายกรัฐมนตรีใช้รถโฟล์กตู้ทะเบียนกไก่ทธ77เชียงใหม่